ถนนหมายเลขสามสามหนึ่ง วิ่งตรงไปฉะเชิงเทราพนมสารคามกบินทร์บุรีถนนสามศูนย์สี่ครับ สะพานยกระดับข้ามตัวเมืองบ่อวินครับ เดินทางสะดวก ไม่ต้องติดไฟแดง วิ่งบนสะพานสบายๆไม่ต้องติดไฟแดงถ้าวิ่งข้างล่างติดไฟแดง พนมสารคามฉะเชิงเทราวิ่งตรงไปครับ ถนนหมายเลขสามสามหนึ่ง เหมือนพายุเข้านะ เพราะเมฆเมฆมันหนามากอะ เมฆหนาเหมือนพายุเข้า ถนนหมายเลขสามสามหนึ่งครับ ฉะเชิงเทราพนมสารคามกบินบุรีถนนสามศูนย์สี่วิ่งตรงไปครับ บรรยากาศสวยวันนี้ เมฆลอยต่ำมาเรื่อยๆบรรยากาศแบบบรรยากาศแบบนี้นะวิ่งรถสบายเนาะมันเย็นนะมันไม่ร้อน เปิดแอร์ก็หนาวเลยทีนี้ จะลงมาทำไมตรงไปเลย แหลมฉบังศรีราชาชิดซ้ายครับพนมสารคามฉะเชิงเทราวิ่งตรงเลยครับ ชิดชิดเข้าเลยชิดเข้าเลยไม่ต้องแซงมันมีแค่สองเลน พี่ใหญ่วิ่งในความมืดมองไม่เห็นเลย ของเราเนี่ย <laughs> ของเรา
เหลือเหลือจักคันกันเลย
ก็เหลือหลายคันอยู่เลยล่ะ
ด้านเราเลย
อืม
พันสนิทมากปู
ไม่น่าจะรอดนะมันจะมืดมาก
ฝนตกเฮ็ดจั่งใดเราอยู่ในรถนี่
ไปอยู่ในรถอ่ะ
เปิดแอร์ก็บ่ได้บัด
เย็นสบายในรถก็เย็นสบายบรรยากาศแบบนี้ ถนนหมายเลขสามสามหนึ่งครับ หน้านิคมปิ่นทองห้า
อันนี้ก็เอิ้นนิคมหยังพี่แจ็ค
นิคมปิ่นทองห้านิคมอีเทิร์นซีบอร์ด อีเทิร์นซีบอร์ดซู เนี่ยอ่าอีเทิร์นอีเทิร์นซีบอร์ดทู
เนี่ย ที่ ที่เรารับไอซิน
อ่าฮะ ดับเบิลยู เอช เอ ทู นิคมแห่งที่สอง บ้านค่ายระยองชิดขวาครับ บ้านค่ายระยองชิดขวาข้างหน้า บ้านบึงวิ่งตรงไปครับ สะพานข้ามถนนหมายเลขสามสามหนึ่งวิ่งมาจากบ้านค่าย เชื่อมถนนสามสามหนึ่ง เชื่อมบ้านบึงครับ พนมสารคามกบินบุรีฉะเชิงเทราถนนสามศูนย์สี่วิ่งตรงครับ บ้านบึงชิดซ้าย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ พี่ใหญ่มีสองคันคู่ พี่ใหญ่วิ่งคู่สองคัน